<laughs> หากพูดถึงตะกรุดมหาเสน่ห์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดเมตตามหานิยมจากอดีตจนถึงปัจจุบันอานุภาพของวัตถุมงคลชนิดนี้เชื่อว่าหากใครเห็นผู้นั้นต้องหลงรักหรือหากใครพกไปพูดคุยกับสาวคนไหนรับรองว่าติดกันงอมแงมเป็นแน่ <laughs> แล้วมันคือตะกรุดช้างผสมโขลงพญาเทครัวหลวงปู่กาหลงซึ่งยันตะกรุดสูตรโบราณนี้ท่านหวงมากเป็นตะกรุดพอกผงสัตตะโพชฌงค์เจ็ดประการอันได้แก่ใบรู้นอนเจ็ดชนิดผงนวหรคุณเก้าประการได้แก่ผงตะไคร่เสมาคราบเจดีผงรังหมาราโดยผงชนิดนี้หากใครไม่คุ้นชื่อมันคือแมลงคือที่มีลักษณะคล้ายผึ้งครับที่เกาะอยู่ด้านบนพระประธานผสมด้วยผงอิทิเจผงมหาราชผงปฐมังผงตรีนิสิงเหผงรัตนมาลาและส่วน